ค่ะสวัสดีน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้เราพบกันทางออนไลน์นะคะ สืบเนื่องจากทางที่ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับธนาคารกลางสิงคโปร์นะคะได้มีการแถลงข่าวการเชื่อมโยงระบบการชำระเงินรายย่อยนะคะซึ่งระบบของไทยนี่ก็คือระบบ PromptPay นะคะแล้วก็ระบบของสิงคโปร์ก็คือระบบ PayNow นะคะไปเมื่อ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะในวันนี้เนี่ย พี่ก็จะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมโยงระบบนี้นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรื่องของรายละเอียดการเชื่อมโยงระบบมาพี่ก็อยากจะให้ อัปเดตสถิติที่สำคัญของ PromptPay สักนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะได้รับทราบว่าความก้าวหน้าของ PromptPay ภายในประเทศของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยการลงทะเบียน PromptPay เนี่ยเราอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านหมายเลขนะคะ จะแบ่งเป็นหมายเลขที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสาม ล้านหมายเลขนะคะก็ประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรนะคะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถืออีก ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านหมายเลขนะคะ เอ่อถ้ามาดูการใช้งานเนี่ยซึ่งก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตามลำดับนะคะจากที่เราเปิด PromptPay ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากเดิมที่ปริมาณการใช้งานเฉลี่ยต่อวันเนี่ยไม่ถึงหลักเอ่อสิบล้านนะคะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาตามลำดับตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อ ยี่สิบสองจุดสาม ล้านรายการต่อวันนะคะแล้วก็วันที่สูงสุดเลยเนี่ยสถิติสูงสุดเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านรายการต่อวันแล้วนะคะการวาง เอ่อ คิว อาร์ Code ก็กระจายไปทั่วประเทศนะคะมากกว่า เจ็ด ล้านร้านค้านะคะแล้วถ้าเรามาดูปริมาณไอ้มูลค่าเฉลี่ยต่อรายการนะคะก็จะพบว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นรายการที่มียอดการโอนต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เห็นจะเห็นว่าเอ่อ เอ่อตัวการใช้งาน PromptPay เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของประชาชนเนี่ยเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะ ทีนี้เอ่อถ้ามาดูว่าในเรื่องของเอ่อการที่เรามีบริการ การชำระเงินที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโอนเงินในเรื่องของการชำระบิลข้ามธนาคารนะคะการมี เอ่อ คิว อาร์ Code e-donation ที่ช่วยให้การบริจาคเงินเนี่ยสามารถทำได้สะดวกขึ้นนะคะในช่วงนี้ก็เชิญชวนน้องๆใช้ คิว อาร์ Code e-donation นะคะในการบริจาคเงินเพื่อร่วม ร่วมเอ่อเอ่อให้การสนับสนุนโรงพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่เรามีตัว alert to pay นะคะเอ่อหรือว่า request to pay หรือว่า pay alert เนี่ยก็จะทำให้ บริการต่างๆของทางด้าน PromptPay เนี่ยก็มีหลากหลายนะคะตอบโจทย์การใช้งานของประชาชน ทีนี้เนี่ยเราเห็นว่าจากการที่เรามีบริการต่างๆแล้วก็ความพร้อมในการที่จะพัฒนา PromptPay ไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยเราก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะคะเราก็มองถึงการเชื่อมโยงกับต่างประเทศแล้วก็ถ้าเราจะจำได้ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการจัดการประชุมอาเซียนนะคะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยเราได้มีการตกลงในเรื่องของความร่วมมือการเชื่อมโยงเรื่องของระบบการชำระเงินระหว่างประเทศในอาเซียนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการทำงานร่วมกับประเทศต่างๆในอาเซียนมาตามลำดับนะคะโดยที่เราเริ่มต้นการพัฒนาการเชื่อมโยงระบบการชำระเงินอันนี้เนี่ย โดยให้บริการผ่านในเรื่องของการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะซึ่งก็จะเป็นการลักษณะที่เป็นการจ่ายชำระเงินให้กับร้านค้านะคะเพื่อซื้อสินค้าแล้วก็บริการในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ คิว อาร์ Code เนี่ยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยจะสามารถใช้ Mobile Banking ของธนาคารที่ลูกค้าใช้งานเนี่ยค่ะไปสแกน คิว อาร์ Code ของร้านค้าในต่างประเทศได้นะคะแทนการใช้เงินสดหรือว่าบัตรซึ่งก็จะทำให้มีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะรวมถึงค่าธรรมเนียมต่ำซึ่งบริการนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การค้าชายแดนรวมถึงเรื่องของ อีคอมเมิร์ซ ด้วยนะคะ จากการที่เราพัฒนาตัว คิว อาร์ Code สำหรับการชำระเงินไปแล้วเนี่ย เราก็คิดว่า ถึงถึงการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นอีกบริการหนึ่งที่จะสามารถ ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงการชำระเงิน แบบ ทันทีได้นะคะก็เราก็ได้มีการ พัฒนาร่วมกับทางธนาคารกลางสิงของสิงคโปร์นะคะซึ่งการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ย จะเป็นการโอนเงินที่ผู้โอนเนี่ยสามารถโอน ไปหาผู้รับโอนได้จากประเทศปลายทางเนี่ยได้ทันทีนะคะโดยประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยจะได้รับเหมือนเหมือนกับการโอนเงินในประเทศนะคะอันนั้นก็จะทำให้เกิดความสะดวกแล้วก็รวดเร็วรวมถึงค่าธรรมเนียมก็ต่ำลงด้วยนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูว่าจากบริการทั้งสองอย่างเนี่ยเราได้มีการเชื่อมโยงไปกับประเทศไหนบ้างในอาเซียนนะคะ ถ้าเป็น คิว อาร์ Code สำหรับการชำระเงินเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาไปแล้วนะคะกับประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ล่าสุดก็คือประเทศเวียดนามนะคะซึ่งเราได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อเมื่อเรามาดูว่าเอ่อเราจะขยับไปอีกเอ่อบริการอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือเราก็มาเชื่อมโยงระบบซึ่งจะเป็นการโอนเงินนะคะเอ่ แบบทันทีนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการ เชื่อมโยงระบบ PromptPay กับระบบ PayNow ของธนาคารกลางสิงคโปร์นะคะโดยที่ ทำให้สามารถเนี่ยโอนเงินส่งถึงมือผู้รับได้ทันทีนะคะอันนี้ก็จะเป็น ความสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่ทาง ธนาคารทั้งสองประเทศเนี่ยได้พัฒนาขึ้นมานะคะอันนี้เราเปิดให้บริการไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ ถ้ามาดูว่าตัว PromptPay-PayNow เนี่ยมันเป็นการเชื่อมโยงระบบของทั้งสองประเทศนะคะแต่ว่า บริการที่เขาให้เนี่ยมันเป็นบริการที่ เป็นการบริการโอนเงินนะคะโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือของผู้รับโอนที่ลงทะเบียนเอาไว้นะคะกับธนาคารที่ใช้บริการนะคะ สามารถกดโอนเงินแล้วก็ส่งไปถึงมือผู้รับปลายทางได้ทันทีนะคะอันนี้ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นประสบการณ์การโอนเงินในเหมือนในเหมือนที่เราทำในประเทศเลยนะคะก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ ธนาคารที่ให้ร่วมให้บริการเนี่ยขณะนี้เนี่ยก็จะมีของทางธนาทางประเทศไทยอยู่สี่ธนาคารนะคะคือธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ ส่วนธนาคารในสิงคโปร์เนี่ยก็จะมีอยู่สามธนาคารนะคะคือธนาคาร ดี บี เอส ธนาคาร โอ ซี บี ซี แล้วก็ธนาคาร ยู โอ บี นะคะ เอ่อเราในระยะแรกเนี่ยเราได้มีการเซตวงเงินการโอนไว้นะคะเอ่อเพื่อจะเพื่อจะดูเอ่อลักษเอ่อดูดูติดตามดูลักษณะการโอนเงินนะคะว่าจะมีรูปแบบยังไงแล้วก็เอ่อมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อเราจะได้ติดตามเอ่อการโอนเงินได้อย่างใกล้ชิดนะคะเอ่อการโอนเงินจากไทยไปสิงคโปร์เนี่ยเราได้กำหนดเอ่อตัวเพดานเอาไว้ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อรายการต่อเอ่อวันแล้วก็ต่อธนาคารนะคะแต่ถ้าโอนจากสิงคโปร์มาไทยเนี่ยค่ะก็จะเป็นเอ่อเซตไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อรายการนะคะ ทีนี้เนี่ยเอ่อถ้ามาดูเอ่อค่าธรรมเนียมนะคะตอนนี้เซตไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะแต่ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะถามบอกว่าราคานี้เนี่ยถ้าเทียบกับ บริการที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก็ เรียนได้ว่าก็ต่ำลงเยอะนะคะปัจจุบันนี้เนี่ยบริการลักษณะนี้เนี่ยของธนาคารจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยนะคะสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยจนกระทั่งถึง พัน บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็จะลดต่ำลงมากแล้วก็ต้องเรียนว่า เราจะติดตามมอนิเตอร์ปริมาณการใช้งานนะคะถ้าปริมาณการใช้งานเพิ่มขึ้นเนี่ย ทางธนาคารก็ คิดว่าจะมีการพิจารณาปรับตัวค่าธรรมเนียมให้ลดต่ำลงได้อีกค่ะ สำหรับ ตัว บริการต่างๆที่มีเนี่ยนะคะก็จะก็จะช่วยให้ เรามุ่งมุ่งหวังว่าจะให้ผู้ให้บริการที่เป็นประชาชนผู้บริการผู้ใช้บริการที่เป็นประชาชนรายย่อยอะค่ะก็สามารถจะใช้บริการนี้ได้นะคะ ค่ะ สำหรับในระยะต่อไปนะคะเราก็มองว่า ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็คงจะร่วมมือกับทางธนาคารของประเทศต่างๆในอาเซียนนะคะในการที่จะ พัฒนาบริการต่างๆเหล่านี้นะคะต่อไปทีนี้เนี่ยอยากจะ ชวนน้องๆมาลองลองประสบการณ์จริงนะคะว่าลองลองโอนดูว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ ถ้าถ้าเราลอง เข้าไปใน mobile application นะคะน้องๆอาจจะลอง หยิบโทรศัพท์มือถือของของของท่านขึ้นมานะคะเข้าไปใน mobile application นะคะแล้วก็ใส่ password นะคะแล้วก็กดโอนเงินต่างประเทศนะคะ เมื่อกดโอนเงินต่างประเทศแล้วเนี่ย บางธนาคารเนี่ยจะใช้ชื่อชัดเลยว่าใช้คำว่าพร้อมพร้อม Pay Inter นะคะหรือว่าบางบางบางธนาคารเนี่ยก็จะบอกว่าให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปนะคะแล้วก็จะกดตัวจำจำนวนเงินนะคะ จำนวนเงินเนี่ยเราก็จะเห็นตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ ทาง ทางแอปเนี่ยก็จะมีการ convert ตัวตัว ค่าค่าโอนเนี่ยให้ให้ชัดเจนนะคะก็จะเห็นว่าถ้าเราอดกดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เนี่ยก็จะ convert เป็นดอลลาร์สิงคโปร์ได้เห็นชัดว่าเราจะโอนไปเท่าไหร่รวมถึงค่าธรรมเนียมด้วยนะคะเมื่อเราตรวจสอบรายการแล้วเนี่ยนะคะว่าถูกต้องนะคะผู้รับปลายทางชื่อถูกต้องกดยืนยันปุ๊บเนี่ย เงินก็จะถูกโอนไปที่ผู้รับปลายทางแล้วก็ได้รับเลยค่ะอันนั้นก็จะเสร็จขั้นตอนนะคะซึ่งก็จะสะดวกมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระยะต่อไปเนี่ยเราก็ คงจะเดินหน้าในการเชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆต่อนะคะโดยเฉพาะตัว คิว อาร์ Code เนี่ยซึ่งก็จะเป็นการเชื่อมโยงที่ไม่ซับซ้อนมากนักเนี่ยอาจจะเป็นบริการที่เราสามารถเริ่ม กันก่อนได้นะคะแล้วก็ในระยะต่อไปเนี่ยก็คงจะไปถึงตัวที่เป็นการโอนเงินรายย่อยแบบทันทีหรือว่า cross border real time fund transfer นะคะในระยะต่อไป ขณะนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกับ ประเทศเพื่อนบ้านไว้อย่างเมื่อกี้ที่เราได้ทราบแล้วว่าเราโอนเอ่อเรามีบริการกับประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามนะคะญี่ปุ่นนะคะสิงคโปร์แล้ว ประเทศที่เรากำลังคุยอยู่เวลานี้ก็อาจเอ่อก็คือมาเลเซียกับอินโดนีเซียค่ะก็อันนี้ก็จะเป็น step ต่อไปที่เราจะจะมีการพูดคุยแล้วก็มีการเชื่อมโยงระบบกันค่ะค่ะก็วันนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมประมาณนี้นะคะน้องๆไม่ทราบว่ามีท่านไหนอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็เชิญได้เลยค่ะ เอ่อจะขอให้เอ่อน้องๆอาจจะยกมือนะคะแล้วเดี๋ยวเอ่อจะมีจะมีการคิวให้ค่ะ
ค่ะ เอ่อ อิงจากกรุงเทพธุรกิจมีคำถามค่ะ
ค่ะเชิญอิงค่ะ
พี่อ้อคะ เมื่อกี้เราบอกว่าการเชื่อมโยงระบบชำระเงินเนี่ย มาเลเซีย อินโดนีเซียเนี่ยเป็น step ถัดไป อันนี้คือ คิว อาร์ Code ถูกไหมคะ และขณะเดียวกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นการโอนเงินแบบ real time ที่เราทำมาที่ผ่านมาเนี่ย อย่างในประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศที่เราอยู่ระหว่างการคุยเนี่ย มีประเทศไหนบ้างที่จะสามารถเชื่อมต่อไปสู่การโอนเงิน ที่จะเห็นได้ในปีนี้อะค่ะ
เอ่อในในปีนี้เราคงเอ่อเริ่มคือเราประเทศถัดไปที่เรากำลังคุยอยู่เวลานี้คือมาเลเซียกับอินโดซึ่งเป็นการเชื่อมโยง คิว อาร์ นะคะส่วนเรื่องของการที่จะเชื่อมระบบในลักษณะที่เป็น remittance อย่างที่ว่าก็คือว่าการโอนเงินแบบทันทีเนี่ยเอ่อซึ่งมันจะค่อนข้างมีความซับซ้อนนะคะแล้วก็ประเทศที่จะเชื่อมโยงก็คือแปลว่าเขาต้องมีระบบในลักษณะเดียวกันนะคะเอ่อหรือว่าที่เราเรียกว่า fast payment system เนี่ยเหมือนเหมือนกับเราอะนะคะอันนั้นถึงจะทำได้ก็อยู่ในระหว่างการพูดคุยกันแต่ว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าการเชื่อมระบบในลักษณะนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความซับซ้อนก็จะต้องใช้เวลาในการในการในการดำเนินการนะคะเพราะฉะนั้น
แปลว่า
ในในปีนี้เองเนี่ยก็คงจะที่จะจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นของมาเลเซียกับอินโดนีเซียค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการโอนเงินเนี่ย ก็อาจจะเห็นเป็นปีถัดไปใช่ไหมคะ ในประเทศเหล่านี้ที่เรา
ก็ก็คงต้อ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 งคุยกันนะคะต้องต้องคุยกันซึ่งก็อยู่ในระหว่างการการพูดคุยกันนะคะหลายๆประเทศก็มีความสนใจในการที่จะพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาค่ะ
พี่อ้อคะ เรามีจำนวนการทำธุรกรรมเนี่ย การชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่าการโอนเงินแบบ Real Time ที่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนหรือยังคะ
คืออันที่เราเราติดตามมอนิเตอร์ซึ่งประมาณสักอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่เต็มอาทิตย์ดีประมาณสักหกวันที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็เห็นปริมาณประมาณสักไปกลับประมาณสัก สามพัน รายการค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นชมพู่นะคะ
เป็นวง
ชมพู่ประชาชาติธุรกิจ
ค่ะเชิญค่ะ
พี่อ้อคะหนูอยากรบกวนถามปริมาณธุรกรรม คิว อาร์ Code ระหว่างประเทศอะค่ะ ตอนนี้ได้มีการเก็บตัวเลขไว้หรือยังอะคะว่ามีมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่เราเปิดมาค่ะ สามสี่ ประเทศเนี่ยค่ะ
อืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราส่งตามไปให้ได้ไหมคะปริมาณธุรกรรมของ คิว อาร์ ตอนนี้พอดีเราไปมุ่งที่ตัวโอนเงินเอ่อระหว่างประเทศอะค่ะเราก็เลยเอ่อเพิ่งเปิดระบบเราก็ติดตามมอนิเตอร์ตัวระบบอย่างใกล้ชิดนะคะ
อืม โอเคค่ะ ได้ค่ะพี่
ค่ะเดี๋ยวส่งตามไปให้ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนจะเป็น เอ่อ ตุ๋มป่ะคะ แล้วก็อิงค่ะ
ค่ะสสวัสดีค่ะ เชิญเชิญตุ่มค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ผมรบกวนถามนิดนึงค่ะว่าหลังจากเราเปิดการเชื่อมโยงธุรกรรมระหว่างประเทศทั้งผ่าน
ค่ะ
คิว อาร์ แล้วก็โอน real time ได้เนี่ยเริ่มเห็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือธุรกิจเนี่ยเอาไปใช้ในนอกจากอำนวยความสะดวกที่โอนระหว่างบุคคลนะคะเห็นเห็นภาคธุรกิจที่เริ่มเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องเรื่องธุรกรรมการค้าหรืออะไรใน sector ไหนบ้างขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนตอนนี้เนี่ยเอ่อเราจะเห็นลักษณะเป็นเอ่อบุคคลต่อบุคคลนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อเพดานการโอนเนี่ยอาจจะจำนวนไม่สูงมากนักนะคะ แล้วก็เราเพิ่งเปิดบริการไปได้ประมาณสักหกวันที่ผ่านมานี้เองก็เอ่อก็คงต้องมอนิเตอร์ต่อไปค่ะ แล้วก็ต้องเรียนว่าในระยะต่อไปเนี่ยเราคงจะพิจารณาเอ่อเอ่อยกเพดานเพิ่มขึ้นนะนะคะ แต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยเราจะขอมอนิเตอร์ในลักษณะนี้ไปก่อนนะคะ ก็เราก็จะเน้นที่การโอนเงินบุคคลกับบุคคล เนื่องจากว่าเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีผู้ที่ไปทำงานที่โน่นนะคะ หรือว่าผู้ที่มีครอบครัวอยู่อยู่อยู่ที่ทั้งไทยทั้งสิงคโปร์เนี่ยก็สามารถที่จะโอนเงินให้กันได้ อันนั้นเราก็เริ่มต้นที่ของประชาชนก่อนนะคะ ของรายย่อยก่อน แล้วก็ step ถัดไปเนี่ยก็คิดว่าทางภาคธุรกิจก็คงจะสนใจเข้ามาค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็น
ขออนุญาต
เทพธุรกิจแล้วก็จะเป็นหญิงบลูมเบิร์กนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ก็อิงจะถามว่าตัวค่า fee อะค่ะ วันนี้โปรโมชั่นของเราคือ เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ราคาจริงคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อรายการ ในอนาคตเนี่ยระดับที่เรามองว่าเป็นระดับที่เหมาะสมเนี่ย ถ้าเกิดมีประมาณปริมาณธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างมากเนี่ย เราคิดว่าระดับเหมาะสมควรจะเป็นกี่บาทต่อรายการนะคะ แล้วขณะเดียวกันยกเพดานขึ้นเนี่ย
ค่ะ
step ถัดไปของเราวงเงินมันต้องเป็นเท่าไหร่คะ
เอ่อตอนตอนนี้อย่างที่เรียนนะคะว่าเราจะมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็จะดูทาง requirement คือทางธนาคารของทั้งสองประเทศเองเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ เพื่อจะดูตาม requirement ว่ามีความต้องการมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ ส่วนตัวค่าธรรมเนียมต้องเรียนว่าค่าธรรมเนียมที่เซตกันเนี่ยเอ่อเป็นค่าธรรมเนียมที่แข่งขันในตลาดนะคะ เพราะเราก็ดูมาว่าในตลาดเนี่ยค่าธรรมเนียมเป็นอย่างไร แล้วก็คิดว่าที่เซตไว้ขณะนี้เมื่อเปรียบเทียบกับในตลาดแล้วเนี่ยก็ต่ำกว่าในตลาดค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ถ้าปริมาณธุรกรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทางธนาคารก็มีการพูดคุยกันบอกว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะมีการทบทวนกันนะคะเอ่อค่าธรรมเนียมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดิมเราเซตไว้ประมาณสิ้นปีนะคะ แต่ว่าถ้าปริมาณธุรกรรมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่เราคาดเนี่ยก็อาจจะมีการทบทวนค่าธรรมเนียมกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะในช่วงไตรมาสสามของของปีนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเชิญหญิงบลูมเบิร์กค่ะ
เอ่อจะถามว่ามีสองคำถามนะคะคำถามแรกคือเมื่อตอนนั้นพี่อ้อเคยบอกว่าเราก็เคยคุยกับจีนเกี่ยวกับเรื่อง linkage อย่างนี้ด้วย อันนี้คือที่คุยกับจีนนี่เป็นจะเป็นลักษณะ คิว อาร์ payment linkage หรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็น remittance คะ
ค่ะคงค่ะ
แล้วก็มีความคืบหน้าไหมคะ
ค่ะคือคือจริงๆต้องเรียนว่าที่เราคุยกับจีนเนื่องจากว่าผู้ประกอบการจีนก็มีความสนใจที่จะมาให้บริการในประเทศไทยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเอ่อการที่ที่เอ่อเราได้มีการพูดคุยกันเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีเอ่อขณะนี้เนี่ยพอดีพอดีช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยก็อาจจะทำให้เราชะลอชะลอไปก่อนนะคะเนื่องจากว่าก็การติดต่อก็อาจจะค่อนข้างลำบากในช่วงเวลานี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเอ่อตอนนี้ปริมาณการใช้เฉลี่ยต่อวันของปีนี้มันคือ ยี่สิบสองจุดสาม จะถามว่าของปีที่แล้วหรือว่าก่อนโควิดเนี่ยมันเรามีตัวเลขไหมคะว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ค่ะค่ะก็ก็มีมีตัวเลขอย่างที่เรียนนะคะอาจจะอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลขที่แบบเป๊ะๆอะนะคะแต่อย่างอย่างที่เรียนว่าเอ่อก่อนก่อนหน้าโควิดเนี่ยมันไม่ไม่ถึงยี่สิบอะค่ะ เอ่ออยู่อยู่ประมาณสองหลักแต่ว่าไม่ถึงยี่สิบนะคะแต่ว่าพอช่วงหลังที่มีโควิดในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็โตแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะแต่ถ้าทับนับจากเอ่อช่วงแรกที่เราเปิดให้บริการพร้อมเพย์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเอ่อเราไปไม่ถึงสิบล้านนะคะวันหนึ่งได้ประมาณสักห้าล้านเจ็ดล้านนะนะเราก็ค่อนข้างดีใจละ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะคะเราก็มาเร่งตัวเอาตอนช่วงโควิดเนี่ยค่ะ
พี่อ้อคะอิงขอถามเพิ่มค่ะ ตอนนี้เราบอกว่ามีแบงก์ไทยเนี่ยที่เข้าร่วมเนี่ยคือสี่อิงจำไม่ได้ว่าหนึ่งสองสามสี่สี่ธนาคารตอนนี้
สี่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีแบงก์อื่นๆที่สนใจจะเข้าร่วมอีกไหมคะ
ก็ก็มีแบงค์ที่สนใจเข้าร่วมเอ่อเพิ่มเติมอะนะคะซึ่งเดี๋ยวอันนั้นก็คงต้องคุยในรายละเอียดต่อไปอะค่ะแต่เอ่อต้องเรียนเรียนว่าโปรเจกต์นี้เราทำร่วมกับธนาคารกลางสิงคโปร์เนี่ยมาเกือบสองปีนะคะก็คุยกันมาโดยตลอดต้องเรียนว่าค่อนข้างจะมีความซับซ้อนในการเชื่อมโยงเนื่องจากว่ามันเป็นการเชื่อมโยงระบบกับระบบอะนะคะเอ่อก็เลยต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าหลังจากที่เอ่อทำไปแล้วเนี่ยก็จะมีผู้สนใจที่จะเข้าร่วมเพิ่มเติมอะค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นหญิงบลูมเบิร์กอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถามเป็นความรู้นิดนึงเอ่อประเทศแถบนี้ที่มี fast payment system เหมือนกับเราอะค่ะ นอกจากสิงคโปร์แล้วมีประเทศไหนอีกอะคะ
ก็ตอนนี้มีเวียดนามมีอินโดนีเซียมีมาเลเซียค่ะ แล้วก็พี่พี่เข้าใจว่าทางกัมพูชาหรือลาวก็กำลังพิจารณาที่จะตั้งขึ้นมาเหมือนกัน ญี่ญี่ปุ่นก็มีแล้วนะคะ
ขออนุญาต มะค่ะ จากผู้จัดการค่ะ
เอ่อฟิฟิมีฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ
ใครถามคำถามยกมือด้วยนะคะ
มะค่ะ
โอเคค่ะ พี่มาเชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะพี่มะ
เอ่อ พี่อ้อค่ะ เท่าที่ เท่าที่เรามอนิเตอร์ในเรื่องของการ การใช้งานอันนี้เนี่ย เราพบอุปสรรคอะไรบ้างคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือ ประเทศที่ก็ย้อนกลับมาคำถามเดิมที่ ที่น้องๆเขาถามคือว่า ประเทศไหนที่จะเข้าข่ายที่จะเชื่อม เชื่อมกับเราได้เร็วที่สุดอะค่ะ ก็มีมาเลเซียกับ กับอินโดอันนี้ค่ะ อันไหนที่ ที่น่าจะ น่าจะได้ ได้ใช้ร่วมกับเราเร็วที่สุดคะ
น่าจะใกล้ๆกันนะคะ อาจจะมาเลก่อนนะค่ะ แต่อันนี้เป็นคิว
แล้วคำ
อาร์ นะคะ พี่มะนี่เป็น
ค่ะค่ะ
คิว อาร์ ค่ะ
แล้วเจ้าที่เรา เอ๊ะ เอา เอา เอาไอ้ตัว ไอ้ตัวโอนเรียลไทม์เนี่ยนะคะ อันไหนที่ เอ่อ เอ่อ เราพบเท่าที่เรามอนิเตอร์ดูเราพบปัญหาอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เอ่อในช่วงต้นๆที่มอนิเตอร์ดูมันก็จะมีเอ่อบ้างที่เราพบคล้ายๆกับตอนที่เราขึ้นพร้อมเพย์ใหม่ๆอะค่ะ ก็คือว่าเอ่อ ไม่ไม่ทราบว่าจะต้องไปผูกเอ่อต้องไปลงทะเบียนก่อน ผูกหมายเลขโทรศัพท์กับเบอร์บัญชีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเราจากจากสมมติว่าทางประเทศไทยโอนไปเนี่ยนะคะ ไปกดกดหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนที่อยู่ที่สิงคโปร์เนี่ย แต่ปรากฏว่าไปไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เอาไว้ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ทำให้รายการมันมัน fail ไป อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราที่เราพบเหมือนกันว่าเรื่องของการสร้างความความเข้าใจระหว่างผู้ใช้บริการเนี่ยก็ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะให้รับทราบในวงกว้างนะคะ แล้วก็มีบ้างที่แบบว่าเกิดการ delay ของรายการอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ทำให้แบบเอ่อใช้เวลาแบบว่าเหมือนกับว่าเวลาเราทำรายการโอนแล้วมันหมุนหมุนหมุนอยู่พักหนึ่งเนี่ยเอ่อลูกค้าก็ drop ไปอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เราก็ได้ทำการแก้ไขไปละประเด็นพวกนี้ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่า เท่ากับว่าถ้าเกิดเราจะเชื่อมโยงโอนพร้อมเพย์ด้วยกันเนี่ย เอ่อ ประเทศนั้นๆเนี่ยจะต้อง จะต้องมีระบบพร้อมเพย์ถูกไหมคะ
ค่ะ เป็นระบบเขาเรียกโอนเอ่อระบบการชำระเงินเอ่อรายย่อยอะค่ะ แบบแบบทันทีด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็คือเขาเรียกว่า fast payment system อะค่ะ คือ
ค่ะค่ะค่ะ
ประเทศนั้นต้องมีระบบไอ้ fast payment system เนี่ยค่ะเอ่อแล้วก็มาเชื่อมเชื่อมกับเราค่ะ
คือ คือเมื่อกี้มาก็ลอง ลอง ลอง ลองทำดูนะคะ มันต้องกรอกข้อมูล อย่าว่าแต่ทางนู้นเลย ทางเราก็ ก็ยุ่งยากเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยเรา เราใช้วิธีการกรอกข้อมูล ถ้าเราจะโอนเนี่ย กรอกข้อมูลครั้งเดียว หรือจะต้องเข้าไปอย่างเงี้ย ทุกๆครั้งในการต่อการโอนแต่ละครั้ง
เขาเขาเข้าใจว่าเราเราใส่ครั้งแรกและครั้งต่อๆไปไม่ต้องใส่เพราะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของทางปปงนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่าหมอนอิงมีคำถามอีกแล้วค่ะ
เชิญค่ะ
พี่อ้อคะ การโอนเงินระหว่างประเทศวันนี้มันเป็นรายย่อย ใน step ถัดไปเนี่ยเราคาดหวังที่จะเห็น เอ่อ การโอนเงินแบบภาคธุรกิจเนี่ย ได้ยังไงบ้าง และขณะเดียวกันเนี่ย เอ่อ เราสามารถพัฒนา ระบบการชำระเงินเนี่ยไปได้ต่ออะไรได้อีกคะ นอกจากการโอนเงินแบบเรียลไทม์วันนี้
เอ่อถ้าถ้าเป็นเอ่อของต่างประเทศอย่างนี้ก่อนนะคะของต่างประเทศเนี่ยถ้าเอ่อเราจะ step ต่อไปว่าเราจะไปถึงทางภาคธุรกิจหรือเปล่าเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนนะคะว่าเดี๋ยวเรามอนิเตอร์ดูนะคะแล้วก็เอ่อมอนิเตอร์ดูรายการต่างๆแล้วก็ดู requirement ความต้องการพูดคุยกับทางธนาคารพาณิชย์ของทั้งสองประเทศนะคะเอ่อเพื่อที่จะดูเรื่องของการยกยกเพดานขึ้นซึ่งการยกเพดานขึ้นเนี่ยก็จะเอื้อให้ทางธุรกิจเนี่ยสามารถทำธุรกรรมการโอนในจำนวนเงินที่เพิ่มสูงขึ้นได้นะคะอันนั้นก็เป็นการเอื้อระดับหนึ่งส่วนการที่จะมีบริการต่อยอดบนพร้อมเพย์ต่างๆเนี่ยอันนั้นเนี่ย ทางทางทางทั้งสองประเทศเนี่ยคงต้องมีการหารือกันต่อไปอะค่ะ ทีนี้ถ้าถ้าถามบอกว่าในประเทศเองเนี่ยต้องเรียนว่าบริการพร้อมเพย์สำหรับภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะยังมีไม่มากนักนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางทีมงานของธปท.เนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างการที่จะพัฒนาบริการที่จะเอื้อให้กับทางภาคธุรกิจเนี่ยสามารถใช้งานพร้อมเพย์ได้อย่างอย่างอย่างมีมีประสิทธิภาพมากที่สุดอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในระหว่างที่เรากำลังดูเรื่องของการให้บริการสำหรับภาคธุรกิจเพิ่มเติมค่ะ
มีใครมีคำถามไหมจ๊ะ
ค่ะงั้นก็วันนี้ก็ขอจบการ ให้ข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ